สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีชื่อว่าเทราปตีนะคะ เพื่อนๆมี FC ทักมาพี่พรเอาเทราปตีให้ดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกับพี่พรเลยนะทุกคนค่ะ เทราปตีนี้เป็นบอนสวยมากทุกคน เป็นบอนป้ายบอนด่างเนาะได้มาจากบ้านอาจารย์เจี๊ยบนะคะ อาจารย์พันลบที่อยุธยาท่านให้มาเนาะ ให้ฟรีนะทุกคนค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มาก น้องเอามาก็เลี้ยงง่ายทุกคน ป้ายสวยด้วยนะคะ เห็นไหม ป้ายชมพูกระดูกสีเขียว แต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนค่ะ ก้านใบน้องก็จะเขียวนะทุกคนไม่ดำนะคะ ก้านใบก็จะดำโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ก้านใบก็จะเขียวนะคะ กระดูก เขียวเหมือนกันนะคะ แผ่นใบ ถ้าแบบนี้เขาเรียกแผ่นใบสีไหนโม สีแดงไหมหรือถ้าเขากัดสีไปเรื่อยๆก็จะเป็นขาวไหม เนาะพี่พรก็ยังไม่จำได้ไม่ชัดเท่าไหร่ว่าต้นแม่ที่เขาเต็มวัยจริงๆ
เขาเป็นบอนเปิด
ค่ะเขาจะเท่าไหร่เขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคน
บอนเปิด
ดูหลอดใหม่น้องขึ้นมานะคะ สวยเลยเทราปตีนะคะ ทุกคน นี่แหละคือเทราปตีนะคะ ดูใต้ใบนะเพื่อนๆค่ะ ดูใต้ใบ สวยมากนะคะ สวยไหมโมค่ะ
สวยค่ะ
แล้ว ค่ะเดี๋ยวพี่พรจะพาเพื่อนๆดูบอนที่ลักษณะคล้ายๆกันอีกสองต้นเนาะทุกคนค่ะ ต้นนี้น้องชื่อว่ามหาเศรษฐีนะเพื่อนๆค่ะ นี่คือมหาเศรษฐีก็จะก้านใบสีดำออกหน่อแล้วเป็นไซส์แม่พันธุ์ของพี่พร ค่ะ ออกหน่อแล้วนะคะ ต้นนี้ชื่อมหาเศรษฐีนะทุกคน ต้นนี้ชื่ออะไรโม
สมบัติสยามค่ะ
สมบัติสยามนะทุกคน
ป้ายชมพู
คล้ายกันมากนะคะ คล้ายกันไหมเพื่อนๆ แต่ มหาเศรษฐีนี้จะใบกลมกว่าเนาะ
ค่ะ
กลมกลมโพโพเนาะกลมโพโพลักษณะเนี่ยทุกคนเหมือนคล้ายๆ แต่กระดูกเอ้ยไม่ใช่ก้านใบสีดำเหมือนกันนะทุกคนค่ะ ก้านใบสีดำเหมือนกัน แล้วสมบัติสยามนี้จะใบไม่กว้างเท่า มหาเศรษฐีนะคะ แต่คล้ายกันมาก
เขาจะป้ายออกชมพู อันนี้จะป้ายออกขาวออกเขียวค่ะ
เหรอ เหรอ มหาเศรษฐีจะป้าย ขาวเขียว
จะป้ายชมพู
สมบัติสยามนี้ก็จะออก
ชมพู
ชมพูนะคะ ทุกคนก้านใบสีดำเหมือนกัน คล้ายๆกันนะคะ ค่ะ กระถางนี้อะไรโมสวยมาก
ศิลานักป่าน่ะ
ศิรานักป่านะทุกคนทองมาแล้วค่ะ แม่พันธุ์พี่พร ต้นนี้น้องชื่อ เพชรบ้านปทุมนะทุกคนก้านใบสีแดงเป็นบอนด่างบอนป้ายเหมือนกัน ค่ะพี่พรเก็บสะสม กระถางนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะ ทุกคนค่ะ คล้ายๆกัน ถ้าไม่รู้จักเหมือนพี่พรนี่ก็จะ แยกแยะยากคนแก่เนาะทุกคนสว <laughs> จะแยกแยะยากมากมันทำไมมันคล้ายกันทำไมมันเหมือนกัน เนาะเหมือนไหมทุกคนเนี่ย
ตัวนี้เขาจะใบกลม
ต้นนี้สมบัติสยามนะคะ
ใบกลมใบใหญ่กว่า
ใบกลมใบใหญ่กว่าก้านใบ
นี่จะใบจะเรียว
ก็จะออก ดำแดงเหมือนกันนะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์ก็จะใบยาวกว่าเนาะถ้าเขาโตมาเนาะ
แต่ตามธรรมชาติเพชรบ้านปทุมจะก้านแข็งกว่า
เหรอเอาค่อยๆดูไปนะทุกคนอันนี้เพื่อนพี่พรก็ได้มา ค่ะก็ถือโอกาสให้เพื่อนๆชมว่าบอนที่ลักษณะคล้ายๆกันเนาะ เทลปตีก็ไม่คล้ายเท่าไหร่ค่ะเขาก็จะต่างเพื่อนไปหน่อยนึงเดียว นะคะ เทลปตี เพื่อนๆพี่พรมี หน้าเมืองนนท์แบ่งปันนะทุกคน กระถางนี้พี่พรแบ่งปัน 1,300 นะคะ ใครสนใจทักไลน์พี่พร 0857477325
ด่างสวยขึ้น
ด่างสวยมากกระถางนี้ก็ 1,300 เท่ากันนะคะทุกคน น้องโตกว่า แต่น้องด่างน้อยกว่าแต่เหมาะทำแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะ
ถ้าแม่พันธุ์เขาก็จะผ่า ได้ลูกสวยนะคะ ถ้าด่างมากสวยมากก็จะโตช้า อาจารย์เขาก็จะว่าอย่างนั้นเนาะพี่พรก็จะว่าตาม <laughs> นะคะทุกคนในต้นนี้ก็สวยนะคะทุกคนแต่ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2,500 เนาะ
ไม่ได้ค่ะ 3,500
3,500 ใช่ไหมเห็นไหม สวยมากนะทุกคน ใบฮาร์ปอันนี้คือสวยมากแต่โตช้านะทุกคนหลอดใหม่ก็กำลังขึ้น นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ